สนับสนุนโดยรถกระบะมิตซูบิชิไทรทัน เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ บาร์บีคิวพลาซ่า น้ำนมถั่วเหลืองไวตามิลค์ ลุยต่อครับผู้ชมนี่คือร้องสู้ไฟ Keep Your Light Shining Thailand เมื่อสักครู่นี้เพิ่งจะผ่านไปสักเพลงแรกของเรานะครับเพลงของคุณว่านนั่นเองระยะปลอดภัยตอนนี้นักร้องสามคนที่ยืนสู้ไฟสีแดงอยู่คือ คุณต้อง คุณดำและคุณญี่ปุ่น กรรมการผมเก็บได้เพียงแค่สองหนึ่งท่านจะต้องกลับบ้านทันที พี่ใหม่คุณว่าน คุณจะเก็บใคร
ฐานะที่เป็น Lady First ก็ต้องขอเลือกก่อนนะเพราะไม่ได้นะคะเพราะว่าคุณ
อ้าวทำไมผมไม่ได้เลือกก่อนล่ะครับ ผมเพิ่งมานะครับ
<laughs> คุณเป็นต้องให้ Lady ก่อนนะ
โอเคครับพี่
อ่ะก็ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ชอบเสียงคุณญี่ปุ่นมากนะเนื้อเสียงหนามากแล้วก็เอ่อชอบเสียงน้องต้องด้วยนะคะแต่ว่ามันยังตัดสินจากบทเพลงเมื่อกี้ไม่ได้อย่างที่คุณว่านพูดจริงๆมัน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 สั้นมากอ่ะเพราะฉะนั้นยังไงพี่ใหม่ขอเก็บไว้ฟังนะ จะเก็บน้องต้องแล้วกันครับ
ยินดีด้วยครับคุณต้องคุณจะได้ร้องสู้ไฟต่อไปครับ หมายความว่าหน้าที่หนักของเราก็ตกอยู่กับคุณว่านแล้วคุณเก็บได้คนหนึ่งอีกคนหนึ่งเนี่ยคุณต้องส่งกลับบ้านนะครับ
ตอนนี้กดดันเหมือนมาประมูล สามจี เลยครับ เอ่อ คือพี่ดำเนี่ยเขาร้องเป็นคนคนที่หนึ่งแล้วก็เขาไปได้ท่อนที่เป็นท่อน เอ หนึ่ง ที่ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยที่ที่อธิบายว่าต้องแบ่งหายใจให้ดีแล้วก็ มันไม่ได้เพลงที่ถนัดอ่ะมันก็ตัดสินลำบาก ทางนี้ก็ เว้ย
คุณอย่าอารมณ์เสียในรายการสิครับ
อ๋อครับขอโทษครับโอเคผมตัดสินใจแล้วครับ
ครับ
ผมเลือกเก็บ ญี่ปุ่นครับ
ยินดีด้วยครับคุณญี่ปุ่นครับคุณจะได้ร้องสู้ไฟต่อไปครับ เสียดายนะครับก็วันนี้เราต้อง จากลาพี่ใหญ่ของเรานั่นเองนะครับคุณดำครับคุณหมดสิทธิ์ร้องสู้ไฟครับ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับจากเจ็ดตอนนี้เราเหลือเพียงแค่หกแล้วนะครับผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ทำความรู้จักกับน้องๆทั้งหกคนให้ดีกว่านี้เรามีเรื่องราวดีๆเชิญชมครับ
ตอนนี้ก็ เรียนอยู่ปวชสามค่ะ เป็นช่างไฟฟ้า ไปเรียนอยู่ที่โพลีเทคนิคกรุงเทพค่ะ เรียนมาสามปีเป็นผู้หญิงคนเดียวของแผนกเลย แล้วก็ แสดงลิเกค่ะ เทศมหาชาติ ทรงเครื่องแล้วก็ทำขวัญนาคค่ะ
สอนร้องเพลงค่ะ แล้วก็ร้องเพลงตามร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั่วไปใช่ค่ะ ที่บ้านแบบว่าเป็นแบบบ้านดนตรีอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะ ใช่ก็เลยถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆ ทุกเวทีมีความหมายหมดค่ะ โดยเฉพาะเวทีนี้คืออย่างน้อยเราได้ชนะใจตัวเองในการร้องเพลงแต่ละเพลงให้แบบว่า มันต้องทำการบ้านทำการบ้านเยอะเยอะขึ้นเยอะเลยค่ะ
ตอนนี้ก็ทำอาชีพร้องเพลงกลางคืนอยู่ค่ะ เป็นนักร้องอาชีพทุกๆวัน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากทำให้ ควบคู่กับการทำงานไปด้วยก็คือการเรียน การเรียน voice อยากเรียนร้องเพลงแบบให้รู้ซึ้งจริงๆไป ให้มันแบบบรรลุไปเลยอะไรอย่างนี้
รู้จักกันไปสามแล้วนะครับยังเหลืออีกสามท่านครับเรื่องราวดีๆรออยู่เชิญชมครับ
ตอนนี้เป็นนักศึกษาปริญญาโทค่ะ เรียน จิตวิทยาเด็กวัยรุ่นและครอบครัวค่ะ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ เริ่มร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ จริงๆก็ชอบประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วรู้สึกว่าเวลาที่เราร้องเพลงแล้วเรา เรามีความสุข เรามีกำลังใจกับตัวเอง
คือจริงๆเนี่ยเรียนเรียนรำมานะคะเป็นคนเรียนวิไลนาฏศิลป์มา ตั้งแต่เด็กแล้วทีเนี้ย ตัวเองพลาด ทุนริศ อืมก็เหมือนกับว่าเราไม่สามารถที่จะแบบ ไปต่อในในเอกของตัวเองได้แล้วแต่ก็ยังตั้งใจเรียนให้จบก็รู้ตัวเองแล้วว่าโอเครำไม่ได้แล้ว ก็เลยหันมาเอาดีทางด้านร้องเพลงค่ะ
เป็นคนเรียบง่ายสบายๆครับขี้เล่นนิดนึงนะฮะที่ผมเลือกมารายการนี้นะครับคือผมต้องการเงินที่จะไปแต่งงานครับเพื่อที่จะสร้างครอบครัวเล็กๆของผมให้สมบูรณ์ครับ ผมหลงรักในเสียงเพลงเพราะชีวิตผมคือเสียงเพลงครับผมก็ต้อง ขับกล่อมให้ทุกคนฟังไปตลอดชีวิตของผมครับ
ก็รู้จักกันมากขึ้นแล้วนะครับ กลับเข้าสู่ช่วงการแข่งขันของเรา แล้วเพลงต่อไปในช่วงร้องสู้ไฟก็คือเพลง น้ำตาแสงใต้ ใครเริ่มก่อนดีครับ
ชอบเพลงนี้มากนะคะโอ้โห ขอเลือกน้องแก้วเลยแล้วกันนะคะ
คุณแก้วครับ
ค่ะ
เสียงสวยคุณแก้วขอให้โชคดี เวลาสามสิบวินาทีของคุณ เริ่มครับ
เป็นเพลงไทยเพลงหนึ่งที่ฟังแล้วก็ขนลุก
ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ยากเหมือนกันครับ
จะพยายามสื่อความไพเราะความหมายออกมาให้ได้อย่างที่ต้นฉบับร้องไว้ค่ะ
น้ำตาแสงใต้ ร้องสู้ไฟ
นวลเจ้าพี่ เอ่ย คำน้อง เอ่ยล้ำคร่ำครวญ ถ้อยคำ เหมือนจะชวน ใจ พี่หวน ครวญคร่ำอะไร น้ำตา อาบแก้ม เพียงแซม ด้วยเพชรสวย แวววับ จับ หัวใจ กล้าวแสงใต้ งามจับตา
นวล แสงเพชร เกล็ดแก้ว อันล้ำค่า ครา เมื่อแสงไฟ ส่อง มา วาววาวชวนชื่นชม
น้ำตา แสงใต้ ดื่มใจ พี่เรา ระบม ไม่อยากพรากขวัญ พี่รม จำใจคม ใจ ไปจากนวล นวลแสงเพชร เกล็ดแก้ว อันล้ำค่า ครา เมื่อแสง ไฟ ส่องมา แวววาวชวนชื่นชม น้ำตา แสงใต้ ลืมใจ พี่เราระบม ไม่อาจพระขวัญ พิรม จำใจคม ใจไปจากนว นวลเจ้าพี่ เอ๋ย
เป็นเพลงที่ยิ่งใหญ่อบอุ่นและก็ไพเราะมากนะครับแล้วทุกคนก็ร้องได้ดีมากด้วยแต่กติกาก็คือกติกาแล้วตอนนี้ คนที่ยืนสู้ไฟสีแดงอยู่ก็คือคุณตู่ครับ อีกสองท่าน ที่ต้องสู้ไฟสีแดง เคียงข้างคุณก็คือ คุณทรายและคุณญี่ปุ่นนั่นเองพี่ใหม่คุณสามารถที่จะเลือกเก็บได้เพียงแค่สองคนนะครับคุณว่านด้วยคุณจะเลือกเก็บใคร
คือขอพูดนิดนึงเนื้อเพลงเมื่อกี้ทุกคนร้องวิจิตรการตามากงดงามแบบต้องขอเสียงปรบมือเลยครับทั้งห้องส่ง ไพเราะกรีดใจกรีดซวงในจริงๆนะคะแต่ว่ากติกามันก็ต้องมีคนอยู่แล้วมีคนไปเนอะแล้วก็เออเสียงคุณตู่ใหม่ก็ชอบมากแล้วก็เรียกว่า ไม่ได้แพ้หญิงหญิงเขาเลยนะคะเมื่อกี้เรียกว่าเทียบคุณเบนแล้วคุณเท่ได้เลยนะ
ได้ดิฮะ
พี่ใหม่ก็ขออนุญาตนะคะเก็บ เก็บคุณตู่แล้วกันครับ
ครับ
ยินดีด้วยครับคุณตู่คุณจะได้ร้องสู้ไฟต่อไป แล้วเราก็โยนหน้าที่หนักมาให้คุณว่านอีกแล้วเช่นเคยเลย
จะมีสักเพลงที่ผมจะได้เลือกก่อนไหมครับ
ครั้งหน้าแน่นอนครับเพลงหน้า
ครั้งหน้านะครับ
เพลงหน้าเดี๋ยวผมให้แต่ตอนนี้คุณต้องชี้ชะตาแล้วแหละว่าใครจะอยู่และคุณจะส่งใครกลับบ้านไป
แน่นอนครับ
ครับผม มีในใจแล้วครับผมขอเลือกเก็บ ทรายครับ
ยินดีด้วยคุณทรายครับคุณจะได้ร้องสู้ไฟต่อไปครับ คุณญี่ปุ่นผมขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับคุณน่ารักมากเสียงคุณเพราะมากและกองเชียร์คุณก็น่ารักมากเช่นกันแต่วันนี้ คุณหมดสิทธิ์ร้องสู้ไฟครับ
ขอบคุณค่ะ ผิดพลาดตรงไหน คืออันนี้หนูไม่รู้เพราะว่า ปกติเราไม่เคยเรียนร้องเพลงเลยตั้งแต่เด็กจนโต ค่ะยังไงถ้าใครเป็นกำลังใจให้น้องญี่ปุ่น แล้วก็อยากให้น้องญี่ปุ่นได้กลับมาเวทีนี้ อยากให้นางเอกลิเกคนนี้กลับมาที่เวทีนี้ ช่วยกันโหวตด้วยนะคะที่ Vote Back by K-Bank นะคะ
น้ำเนื้อหัวใจเป็นเสือเลยไปคือโจรโจรเล่นงานจากข้างหลัง